สวัสดีครับ วันนี้หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปมาหลายวันนะครับ วันนี้กลับมาแล้วนะครับ กับทะเลสวยๆ วันนี้ชี้เป้า สถานที่ท่องเที่ยวเกาะกูดเช่นเคย ที่เดิมครับ แต่สวยกว่าเดิมมากครับ อันนี้ครับ หาดอ่าวพร้าวที่เดิม แถวๆนี้เลยครับ ดูชายหาดนิ่งสงบครับ ลมไม่มี มีลมนิดๆหน่อยๆ อากาศเย็นสบายนะครับ ชี้เป้านะครับ นี่ครับชายหาด ชี้เป้าอีกที่หนึ่งคือสำหรับนักตกปลาที่ชอบตกปลานะครับ มาเที่ยวแล้วอยากหาที่ตกปลาเล็กๆน้อยๆนะครับ นี่มีสะพานนี้นะครับ สะพานนี้ตกได้นะครับ ข้างในได้ปลากันเยอะนะครับ ไม่หวงนะครับ ตกได้หมดนะครับ น้ำอย่างใสเลยครับตอนนี้ นี่เป็นช่วงน้ำขึ้นนะครับ น้ำใสมากครับ สะพานเนี่ยครับตกกันได้นะครับ ตกปลาแล้วก็ปลาตัวใหญ่นะครับ ตกปลาแล้วก็ไปให้ร้านทำให้นะครับ สำหรับท่านที่ชื่นชอบการตกปลานะครับ ได้ตกสักนิดก็ยังดีนะครับ อันนี้นะครับ นี่คือส่วนของหาดนะครับ ช่วงเช้านะครับ แดดไม่ร้อนนะครับ นี่ครับ ผมพาดู นี่ครับ วิวสวยครับ วิวนี้ วิวยามเช้า ก็ไม่เช้ามากครับ สายแล้วครับ แต่ไม่ร้อนครับ ดูท้องฟ้าครับ นี่ครับ ท้องฟ้า ฟ้านี่ฟ้าจริงๆเลยนะครับ นี่ครับ วิวทะเลนะครับ เดี๋ยวจะหยุด 3 วันนะครับ วันนี้วันศุกร์ครับ หยุดวันเสาร์อาทิตย์ แล้ววันจันทร์อีก 1 วันนะครับ ที่ให้ท่องเที่ยวนะครับ สำหรับนักท่องเที่ยวเชิญนะครับ ที่นี่หาดอ่าวพร้าวครับ ตรงมาอย่างเดียวเลยครับ ถ้าสมมุติว่ามีมาตามทางเนี่ย เลี้ยวขวามาตลอดเลยครับ เราจะมีป้ายบอกนะครับ เป็นหาดสาธารณะนะครับ ไม่ใช่หาดของมีเจ้าของนะครับ ทุกคนเที่ยวได้ ทุกคนเล่นน้ำได้นะครับ มีสะพานนี่นะครับ ดูน้ำครับ น้ำก็ใส ใสมากครับ น้ำใสมาก เห็นหินนะฮะ นี่ขนาดอยู่ในคลองนะครับ ใสแจ๋วเลยครับ นี่ครับ มองเห็นข้างล่างนะครับ ครับ เชิญชวนครับ เชิญครับ เชิญที่นี่ครับ แล้วมีข่าวอัปเดตยังไงจะมาบอกเล่ากันใหม่นะครับ สวัสดีครับ